สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Minecraft กันอีกแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย สี่แปด เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวจะได้เราไปใช้ โค้ดนี้ดู ฮ่าฮ่า มาเล่นกันต่อครับ One Block วันเออวันที่สามเนี่ยต้อง craft เตียงให้เร็วที่สุดก่อนที่เราจะโดน phantom ฆ่าตาย แล้วตอนนี้ไม่มีน้ำช่วยชีวิตแล้วผมอุดไปแล้ว ไม่งั้นมาขุดดินต่อน่ะ มันคือเกมบั๊กอะ อืม พวกน่าจะใกล้พังมากเลย เอ้ผมได้อาหารแล้ว แต่ ครั้งนี้ผมอยากเก็บวัวตัวนี้ไว้มันดูน่ารักดี มันจะเป็นสัตว์ตัวแรกที่ผมไว้ชีวิต เพราะหญ้ามันเริ่มแพร่พันธุ์ ก็จะโอเค ตอนนี้วัว วัวน้อย วันนี้ขอกินหน่อย โอเค วันวันนี้ผมครับ สิ่งที่เรียกว่าถุงเท้าได้ละอ่าตอนนี้ผมมีถุงเท้าใส่ละ ขุดกันเลย อืม ใช้อะไรในการขุด ก็ผมไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเหล็กเยอะอ่ะ มีเหล็กแค่ไหน เดี๋ยวเช็คก่อน เหล็กในตัวจำได้ part ที่แล้วขุดเหล็ก ไม่ใช่ว่า part ที่แล้วผมขุดเหล็กแล้วเห็นเหล็กหายไปไหน หรือว่าผมตาถั่วเกินไป น่าจะเป็นสันนิษฐานอันที่สองก็คือผมตาถั่วเกินไปที่ผมจะหาเจอได้ อืม มาหากัน ได้เหล็กมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาไงดีหาเหล็กไม่เจอ แต่นายคือคนที่ผู้โชคดีที่ทำให้ฉันไม่ขาดแก แกเป็นคนแรกที่ไม่ถูกฆ่าดีใจด้วย ตอนนี้เกาะเพื่อนเราก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้ อืม ต่อบล็อกดีกว่า อาหาร เย้เรามีอาหารแล้ว ต่อบล็อกเราต้องมาข้างหลังนี่ อืม ก็คือตรงนี้ ต่อบล็อกออกไปฮะ ต่อบล็อกออกไปหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกแค่นี้แหละฮะพอละ แล้วก็ต่อไปแบบนี้ต่อ เราจะได้มาทำฟาร์ม monster กันฮะ วางไว้แบบนี้แล้วก็วิ่งไป ต้องการไม้เอามาคราฟเป็นรั้ว เนี่ยแหละ อ๋อแล้วรั้วอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเนี่ยรั้วแล้วก็ต้องการสิ่งที่เรียกว่า ขอลองดูหน่อยว่าใช้งานได้ไหม อ๋อใช้งานได้ หรือว่าโอเค ไม่ใช่ขนแกะใช้มอสบล็อก นะแค่นี้ แล้วก็ ทางรอบๆนี้ก็คือจะเป็นแบบ เช็คหน่อย โอเคแบบนี้แหละ จะได้สามารถขึ้นได้ด้วย แค่นี้แหละ นี่คือทางเข้าฟาร์ม monster แล้วระหว่างทางเราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า torch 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 เดี๋ยวเอามาใช้ เราขยายหน่อย จะได้ไม่ตกได้ ต่อย่าต่อต่อบล็อก แค่นั้นแหละ จะได้แบบทางกว้างขึ้น อันนี้เป็นฟาร์มเบอร์รี่สำหรับ ทุกคน เป็นของสาธารณะ สุข ก็ถูกจริงๆด้วย โอเค ก็น่าจะเสมอกันได้แล้ว โอเค เสมอ เสมอกัน อืม กินเล่น เดี๋ยวเอามาท็อตมาแปะแป๊บ เกาะเราจะได้หายมืดกันสักที ลืมไปอยู่ในกล่องนี่ ท็อตหายไปไหน เออ ฐาน เนี่ย เจอฐานแล้ว ลกเกินนะจึงจำได้ เอาของมาใส่หน่อย อ่ะ อันนี้อาหาร กระดูกใช้ได้อยู่ ดินยังไม่ต้องเก็บ อืม กล่องอันที่สองมาเก็บ เริ่มมาเก็บอันนี้ละ โอเค แค่นี้ละ เอามาครับ คือสิ่งที่เราว่า torch เนี่ยแหละ ตอนกลางคืนก่อนนี้ถือว่าสว่างใช้ได้ อ่ะ ดีขึ้นหน่อย เพื่อความสว่างของเกาะนี้ แบบนั่นแหละ สว่างแท้จริง ทางนั้นก็ต้องเริ่มมืด เพราะว่าจะต้องมาทำเป็นฟาร์ม monster สินะ อืม เดี๋ยวขุดดินต่อ แต่ว่าแป๊บ อ๋อ ลืมไป อืม แบบนี้ monster มันจะไม่สามารถฆ่ามาได้ ขอนิดหน่อย เดี๋ยวค่อย แล้วกัน โอ้เกาะเราเริ่มสวยขึ้น มีไม้หลายชนิด อืม ต้นไม้นั้นอีก เราขาดต้น jungle หลายต้น เกาะกลางจะเป็นเกาะที่ถือว่าสวยงาม ไม่สวยงามหรอก หมูเจ้ายังไม่ถูกคัดเลือก ต้องทำให้หญ้าลามถึง เกินหลายเปอร์เซ็นต์ กระต่ายมาได้ไงวะ ใครรู้ว่ากระต่ายมาตอนไหนช่วยบอกผมที แต่คงไม่มีใครดูหรอก โอเคเพิ่งใช้ถ่านไปยกยก ของเต็มเหรอ มาเก็บไหน แผ่นซีดีมาทำไม ทำไม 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 เออ แผ่นซีดีมาทำไม เอามาทำไม เอาน้ำมาเยอะเกินไป เยอะเกินไป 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 ไม่มีอะไรที่ รกเท่าผมจัด เออ น่าจะมีคนรกกว่านี้ อืม เพื่อความสวยงามมาปลูกต่อ ปลูกตรงไหนต่อดีนะ ตรงที่ยังไม่เต็ม เพราะว่าแบบปลูกแบบนั้นมันจะมีโอกาสแบบ แบบเนี้ย เดินมาเฉียดๆออกมาหน่อย อยู่ใกล้ๆท็อตแบบนี้ ค่อยดีขึ้นหน่อย เออ ช่วยด้วย มาได้ไงวะ ชัดเจน ไม่ไม่ แย่แล้วไง ใช่ครับทุกคน ผมตาย และโลกนี้ไม่ใช่โลกก๊อปปี้ด้วย เอาไงดีอะ ก็ขอจบซีรีส์นี้ไว้เพียงแค่นี้นะฮะ โคตรเศร้าเลย อยู่ได้แค่สามวัน ไม่น่าสร้างตรงนี้เลย น่าจะกันไว้แบบนี้ เพราะ monster มันมันจะไม่เกิด เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ